วันนี้ผมจะมากินของยักษ์เป็นเวลา 24 ชั่วโมง เพื่อที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดความเป็นมนุษย์ธรรมดาก๊อกแก๊กมุ่งสู่การเป็นนักกินจุอันดับหนึ่งของประเทศไทยให้ได้ครับไอแม่ย้อย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ยผมจะสามารถกินของยักษ์ได้ทั้งหมดกี่ชิ้น และจะกินหมดหรือเปล่า และจะได้เป็นนักกินจุโนหนึ่งของประเทศไทยไหมรอดูเลยไอแม่ย้อย พอดีว่าเมื่อวานครับทุกคนผมดูหนังเรื่องหนึ่งมาครับเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักอยู่แล้วครับว่าไอ้เจ้าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เนี่ยมันคืออะไร คือตอนที่แบบเจ้าแจ็คเนี่ยเขาแบบปีนต้นถั่วขึ้นไปครับแล้วแบบไปในปราสาทของยักษ์ผมก็ไปเห็นแบบอาหารของยักษ์ในหนังเว้ยทุกคนแบบที่แบบใหญ่ๆอ่ะแล้วก็แบบน่ากินอ่ะทุกคน
น่ากินอ่ะทุกคน
เพราะเหตุผลเนี่ยแหละครับทุกคนมันเลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมา แล้วบอกเลยนะครับว่าวันนี้ฤกษ์งามยามดีครับมันถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะก้าวข้ามขีดจำกัดความเป็นมนุษย์ธรรมดา มุ่งสู่การเป็นนักกินจุอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับทุกคน วันนี้พี่เอาจริงครับน้องๆที่ผ่านมาเนี่ยผมอ่อนให้กลัวแบบถ้าเกิดเอาจริงขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวนักกินจุหลายๆคนเขาจะร้องแต่วันนี้มันถึงเวลาที่ผมจะมากู้ชื่อเสียงผมคืนแล้วครับพี่ๆนักกินจุถ้าเกิดแบบกินได้น้อยกว่าผมเนี่ยอย่าโกรธกันนะครับโอเคเปล่าเข้าใจนะก็ไม่ต้องพูดอะไรมากอะนะก็สั่งเลยละกัน ไปหาดูมานิดนึงอ่ะว่าในเน็ตอ่ะมันมีแบบของยงของยักษ์อะไรกินบ้าง มื้อแรกครับ จัดเบาๆละกันพิซซ่ายักษ์ราคา 499 บาท แต่ค่าส่ง 200 เป็นไงครับน้องๆ 200 IQ เท่านั้นที่จะทำแบบนี้ได้ก็เดี๋ยวขอตัวสั่งพิซซ่ายักษ์ราคา 499 บาทก่อนแล้วกันนะครับ แต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเรากำเงิน 499 บาทเนี่ยไปซื้อพิซซ่าเราได้2ถาดเลยนะเดี๋ยวขอตัวสั่งก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าพิซซ่ายักษ์ราคา 499 บาทจะเป็นยังไง จะยักษ์สมชื่อหรือเปล่า จะขาดทุนไหม สั่งแป๊บ นี่ครับผมทุกคน ตอนนี้เนี่ยเจ้าพิซซ่ายักษ์ก็มาส่งถึงเรียบร้อยแล้ว เท่าที่ดูในกล่องนะทุกคน มันไม่ได้ใหญ่ไปกว่าแบบพิซซ่าทั่วไปเท่าไหร่นะ แค่ใหญ่กว่าไม่มาก ไม่เหมือนที่ผมคิดไว้ หลอกกูว่าวะพิซซ่า 499 บาท ค่าส่ง 200 รวมเป็น 700 สุดยอด ไม่อัจฉริยะทำไม่ได้ครับแบบเนี้ย แกะออกมานะครับจะเจอนี่มีซอสให้นะครับ ซอสทั่วไปนะครับสำเร็จรูปนะไม่ได้พิเศษอะไรมากนะครับ แล้วก็มีโปรชัวมาครับอ่ะเผื่อใครอยากกินแล้วกันอ่ะ3 2 1อ่ะตามนั้นนะครับอ่ะนี่คือกล่องนะครับ ดูกล่องนี่นะครับเขียนว่าพิซซ่ายักษ์นะครับเห็นไหมตรงนี้ มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยพิซซ่ายักษ์จะเป็นยังไงข้างในนะ อันนี้ดีนะส่งเร็วนะครับของยังอุ่นๆอยู่เลย อันนี้เป็นข้อดีของพิซซ่านะเพราะพิซซ่าเนี่ยมันต้องกินตอนอุ่นๆครับมันถึงอร่อยชีสเยิ้มๆแต่ถ้าร้านไหนส่งช้าเนี่ยไม่ดีนะผมบอกก่อนมาครับทุกคน insert มา Are you okay Can you บมบมบลบมบะเกงโบเกโบเก Are you okay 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 กูทำอะไรอยู่วะ เอาจริงป่ะใหญ่ไหมใหญ่นะแต่เหมือนสั่งถาดธรรมดาคุ้มกว่าราคาเท่ากันครับทุกคนหนึ่งนะทุกคนคือแม่งใหญ่มาก ชิมจะหักว่ะแป๊บนึงนะทุกคนมันใหญ่มากครับผมกำลังพยายามอยู่แป๊บนึงนะ
A few moments later.
นี่ครับผมทุกคนเชื่อถือยากว่ะ ใหญ่ปะ
ใหญ่พี่
อันนี้มันแบบแนวนอนไงแต่ถ้าตั้งเนี่ยมันใหญ่นะทุกคนแต่คือผมตั้งไม่ได้คือมันจะหล่นที่หนักมากเลยว่ะหนักแบบเหมือนยกเวทอะเอาจริงยกนี่ออกกำลังกายได้เลยนะอันนี้ครับทุกคนเดี๋ยวผมตั้งให้ดูตั้งอันนี้น่าจะได้นะนี่ครับทุกคนโอ้ยจะมันไหลมาไหลมาไหลพิซซ่าไหลเที่ยวกับหน้าผมอะทุกคนเที่ยวกับหน้าผมเลยอะใหญ่มากเลยนะแต่ว่านะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้ผมไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนผมไหมนะเพราะรู้สึกผมเหมือนว่าถ้าเกิดเรากำเงิน499 บาทเนี่ยไปซื้อพิซซ่านะครับที่แบบมีโปร1แถม1อะจะคุ้มกว่าอันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวนะมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันลองกินกัน กลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมอันนี้เป็นบางกรอบทุกคนแบบบางกรอบชิมกันครับ กรอบจริงแต่เมื่อไหร่กูได้กินเนื้ออันนี้เป็นไส้นะคุณไส้เป็นไส้แบบอะไรไม่รู้อะมักกะโรนีเหรอ กูสั่งหน้าแต่ว่าแป๊บนึงอันนี้เป็นพิซซ่าหน้าพาสต้าราดชีสเน้นๆนะครับอันนี้ รสชาติอะเหมือนพิซซ่าในห้างเลยครับดี โอ้ยอยากให้ดูอ่ะให้ดูก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีแค่พาสต้าชีสแล้วก็แบบซอสมะเขือเทศแล้วก็ใส่แบบมีผงๆอ่ะ คือบอกเลยว่าอันเนี้ยอิ่มมากครับเพราะมีแป้งขนมปังละหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีเส้นพาสต้าด้วยน้องๆก็พี่กินหมดป่ะน้องๆพี่ถามแค่นี้มีน้องๆคนไหนไหมครับที่เชื่อว่าผมจะกินหมดผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับผมจะกินให้หมด ใกล้หมดแล้วทุกคนดูใกล้หมดแล้วจริงๆนะหายไปเลยนะ มึงทำไปเพื่ออะไรวะเป็ดมึงมานั่งกินทรมานตัวเองทำไมวะเป็ดทำไมมึงไม่กินแบบกะเพราจาน40 บาทวะเป็ดมึงมากินแบบของใหญ่ๆทำไมวะทำไมมึงต้องอยากเป็นโนหนึ่งวะไอ้เป็ดมึงทำได้มึงอย่างงอแงดิมึงไหวกูต้องกินให้หมดอ่ะไม่งั้นน้องๆจะบอกว่าแบบไอ้เป็ดมึงกากว่ะมึงขี้โม้ว่ะไอ้เป็ดมึงต้องทำให้น้องเห็นดิวะว่ามึงอ่ะไม่ใช่คนขี้โม้แต่กูอิ่มแล้วกูกินไม่ไหวแล้วมึงต้องกินมึงไหวมึงกินป่ะกูก็ไม่ไหวเหมือนกันสร้างจริงต้องกินอย่างนี้ ผมว่าคลิปกินของยักษ์เนี่ยไม่น่า24 ชั่วโมงแล้วน่าจะ48 ชิ้นเนี่ยผมว่าอิ่มยัน4 ทุ่ม ไม่รู้พูดเลยเดี๋ยวพูดไม่ออก เอาไว้เป็ดไหว โอเคหมดมื้อแรกเฮ้ยอาร์ตเดี๋ยว CG นะ CG ให้แบบมันหมดแล้วโอเคป่ะอาร์ตโอเคโอเคครับผมทุกคนตอนนี้หมดแล้วครับเจอกันมื้อต่อไปครับผมแฮะ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยก็เวลาประมาณนี่เลยครับ 4:22 นาทีครับผมขอสารภาพตรงนี้เลยครับว่า กินมื้อแรกกับไปตอนเที่ยงตอนนี้ผมยังอิ่มอยู่เลยครับทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดผมไม่กินอ่ะน้องๆก็จะคอมเมนต์กันแบบโถ่ไอเป็ดมึงขี้โมนี่หว่ามึงขี้ซุยนี่หว่ามึงอย่างงู้นมึงอย่างงี้ ก็คือเดี๋ยวแบบน้องๆสุประมาทพี่กันอ่ะพี่ก็เลยจะมากินมื้อเย็นครับไอเมียย้อยสำหรับมื้อนี้นะครับจากการที่ผมได้ใช้สมองอันชาญฉลาดที่มี IQ ถึง200 IQ คิดมาเนี่ยว่าแบบเฮ้ยคือตอนเนี้ยเราแบบอิ่มอยู่เราจะแบบหาของยักษ์อะไรกินได้บ้างวะผมก็ไปคิดไปคิดมาครับผมทุกคนจนไปเจอเมนูหนึ่งใน Facebook ครับผมทุกคนมันคือปูอลาสก้าซึ่งจริงๆเนี่ยไอปูอลาสก้าเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากกินหรอกทุกคนเพราะว่ามันพูดตรงเลยมันกับแพงอะครับทุกคนกิโลละแบบ 3-4 พันอะไรเงี้ยแต่แบบวันนี้ตีมันคือการกินของยักษ์ไงถ้าเกิดเราไม่กินอ่ะเราก็ไม่สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดความเป็นมนุษย์ธรรมดามุ่งสู่การเป็นนักกินจุอันดับหนึ่งของประเทศไทยได้ถูกไหมครับน้องๆผมก็เลยจัดมาแล้วครับผมทุกคนปูอลาสก้า 3.4 กิโลใหญ่กว่าที่เคยกินมาทั้งหมดเดี๋ยวมาดูว่ามันจะใหญ่แค่ไหนหยิบแป๊บ นี่ครับผมทุกคนนี่คือกล่องที่ใส่ปูปีศาจที่มีน้ำหนักถึง 3.4 กิโลครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าปูเป็นยังไงว้าว โอ้ยในกล่องมีไก่ครับทุกคนแล้วก็มีน้ำจิ้มครับแล้วก็นี่ครับผมทุกคน เชื่อตัวใหญ่มากทุกคนโอ้ยหนักหนักหนักแล้วนึงนี่ครับผมทุกคนนี่คือหน้าตาของปูปีศาจแห่งคาบสมุทรแอตแลนติโกแอตแลนติเก้ปาราโกปาราเก้นะครับทุกคนคือใหญ่มากดูดิโอ้โห3 กิโลเชี่ยกูกินไงดีวะดูดิแล้วก็1 กิโลนะครับราคาเนี่ยประมาณ 3,000 บาทเบ็ดเสร็จนะครับตัวนี้นะครับราคา 10,000 บาทครับทุกคนอันนี้บอกก่อนเจ้าของร้านใจดีนะจริงๆเนี่ยมันแบบมีค่าส่งค่านู่นค่านี่ค่านั่นครับแต่ว่าเจ้าของร้านเขาลดให้เหลือแค่ 10,000 บาทแล้วก็แถมแบบน้ำจิ้มแบบน่ารักจิ๋วๆมาให้ครับแกะน้ำจิ้มก่อนมาดูน้ำจิ้มกันเทไปเลยนะครับจอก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 หน้าตาน้ำจิ้มนะครับดิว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 ชิมดิใช้มือเลยละกัน โอ้ยน้ำจิ้มอย่างแซ่บเฮ้ยทุกคนครับผมไม่เข้าใจตัวเองครับว่าทำไมแบบผมฉลาดขนาดนี้คือแบบเมื่อเที่ยงอ่ะเรากินพิซซ่าไปใช่ไหมแล้วแบบผมรู้สึกผะอืดผะอมไว้ทุกคนแต่ว่าพอแบบมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเนี่ยเมื่อกี้ชิมไปอ่ะความผะอืดผะอมเมื่อกี้แบบหายไปหมดเลยเว้ยทุกคนมึงนี่สุดยอดจริงเลยเป็ดไหนลองกินนี่ครับทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยปูน้ำแตกปูอลาสก้า อ้าวขาดนี้แล้วกูกินไงอ่ะนี่ครับทุกคนโอ้โห แน่นๆบอกเลยทุกคนกินแก้เลี่ยนครับทุกคนพิซซ่าตอนเช้ามันเลี่ยนแล้ว อลาสก้า 10,000 บาทโอ้ว้าว Are you okay? Can you bum bum บดโบบดเบโอเคโอเค โคตรฟินของจริงว่ะทุกคน ดีมากทุกคนโคตรดียาวไปเป็ดยาวไปกินของดีๆหน่อยเว้ยเดี๋ยวน่าจะมีคนถามหลายคนครับว่าแบบพี่เป็ดครับทำไมพี่รวยจังเลยครับพี่กินปูอลาสก้าแบบตัวละหมื่นเลยเหรอพี่เปลืองเงินหรือเปล่าอะไรเงี้ยใครที่แบบติดตามผมแรกๆน่าจะรู้นะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่แบบซื้อของพวกแบบของเปลืองเงินน่ะน้อยมากไม่ใช่ว่าผมไม่มีตังค์นะคือส่วนใหญ่ที่ผมได้เงินมาเนี่ยผมก็เก็บครับทุกคนแต่ว่าเงินที่อยู่ในบัญชีเนี่ยผมก็แบบไม่ได้ปล่อยไว้เฉยครับผมก็แบบเอาไปแบบลงทุนนู่นลงทุนนี่อะไรเงี้ยถ้าพูดง่ายๆก็คือตอนเนี้ยผมแบบไม่ได้มีรายได้แค่ YouTube อย่างเดียวครับผมแบบมีหลายอย่างด้วยเนี่ยตรงนี้ผมก็เลยแบบสามารถใช้เงินในการทำคลิปได้แบบไม่เหมือนแต่ก่อนอ่ะแต่ก่อนผมแบบไม่ค่อยมีตังค์ครับคือรอเงินจาก YouTube อย่างเดียวไงแล้วแบบมันไม่ค่อยเยอะอ่ะนี่คือเหตุผลนะไม่ใช่แบบกูได้เงินมาแบบ100,000แล้วก็ใช้100,000หมดเลยไม่ครับผมเอาไปลงทุนอย่างอื่นนะประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้รวยนะครับทุกคนแค่แบบพออยู่พอกินนะเดี๋ยวคนเข้าใจผิดกันเฮ้ยเป็ดพี่แม่งรวยเลยเหรอยังนะครับก็กระจอกลอกล่อยเหมือนเดิมนะครับทุกคนแค่ลืมตาอ้าปากได้นิดหน่อยนี่ดูโอ้ อร่อยจริงด้วยเนื้อแม่งดีมากแต่เอาจริงป่ะคล้ายๆปูธรรมดาทั่วไปครับทุกคนแต่แค่มันกินสะใจดีครับคือเนื้อมันใหญ่ไงอันนี้ผมน่าจะสบายน่าจะกินหมดเพราะว่ามันไม่ได้เยอะมากครับเนี่ยแต่มันนานที่แกะเนี่ยแหละไอ้สัตว์เนี่ยทั้งนั้นมีแค่เนี้ยจริงนึงไงทุกคนเนี่ย เขาทุกคนก็เดี๋ยวผมขอตัวกินก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราเจออีกทีนึงตอนกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวจัดหนักจะกินโชว์พวกแบบพี่ๆนักกินจุอะครับให้แบบพวกพี่หนาวๆหน่อยว่าแบบเอ้ยไอเป็ดนี่มันร้ายว่ะมันกินเยอะได้ขนาดนี้เลยเหรอวะก็รอเจอกันตอนดึกๆนะครับเดี๋ยวนี้แบบกินแบบออเดิร์ฟก่อนแล้วกันเบาๆครับปูลาสก้าทั้งตัวกินคนเดียวคนมันกินได้เยอะอะ เหมือนปูอัดเลย โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยก็ ทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนนี้กี่โมงอะตอนนี้เป็นเวลาประมาณจะ4 ทุ่มแล้วครับทุกคนคือมื้อล่าสุดที่กินไปเนี่ยประมาณแบบ4 โมงเย็นใช่ไหมถ้าตามปกตินะถ้ากินตอน4 โมงเย็นเนี่ยจะหิวอีกทีนึงเนี่ยตอนประมาณทุ่ม2 ทุ่มครับแต่ว่า ผมขอสารภาพจากใจจริงเลยครับทุกคนตอนนี้กูยังอิ่มอยู่เลยครับผมสามารถไม่กินอะไรเพิ่มเติมจนแบบถึงพรุ่งนี้เช้าได้เลยครับกินไม่ไหวแล้วแต่ก็เพื่อการที่ได้เป็นนักกินจุอันดับหนึ่งของประเทศไทยมันก็ต้องมีอุปสรรคกันบ้างอุปสรรคครั้งนี้เนี่ยมันคือแบบทดสอบครับว่าคนอย่างผมเนี่ยจะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดมนุษย์ธรรมดาและไปเป็นยอดมนุษย์นักกินจุอันดับหนึ่งได้หรือไม่และสำหรับมื้อนี้ผมบอกเลยว่าผมจัดมาแล้วครับผมทุกคนนี่เลยครับ เป็นไงครับน้องๆ แค่เห็นถุงก็ท้อแล้วใช่ไหมครับไอแม่ย้อย นี่นะครับที่ผมสั่งมานี้นะครับผมทุกคนคือต้องสั่งมาก่อนไงเพราะเดี๋ยวร้านปิดนะครับก็เลยทำการสั่งมาก่อน จะอ้วกเต้ยเราทำไมเพื่อนเราวะเต้ย
ทำไปเพื่อพิสูจน์ให้น้องๆได้ดู
ว่า
เราคือโนหนึ่ง
การเป็นโนหนึ่งมันต้องแบบลำบากขนาดนี้เลยเหรอวะและนี่บอกเลยนะไม่ใช่เล่นๆนะที่สั่งมาเนี่ยคือถ้าผมกินอันนี้หมดผมบอกเลยผมจะเป็นนักกินจุอันดับหนึ่งของประเทศไทยแน่นอนนี่ก็ผมทุกคนเรามาแกะพร้อมกันเลยเห็นกล่องก็ท้อแล้วจริงๆทุกคนอันนี้ซอสนะครับมีซอสเดี๋ยวค่อยอธิบายซอสเอานี่กัน ในกล้องอาจจะดูเล็กนะครับผมทุกคนแต่ลองมาเทียบกับหน้าผมอันนี้ไม่มุมกล้องนะอันนี้คือของจริงคือใหญ่มากอันนี้บอกเลยว่าถ้าจะใช้คำว่ากินได้ทั้งหมู่บ้านเนี่ยน้อยเกินไปอันนี้กินได้ทั้งตระกูลครับคือตั้งแต่แบบปู่ย่าตายายทวดของทวดของอากงอาม่าของอาพออันนู้นอันนี้เผลอๆทั้งตระกูลผมกินเนี่ยก็ยังไม่หมดแต่ว่าครับผมทุกคนแต่ว่า มันไม่ใช่แค่นี้ครับทุกคนแม่ร้านนี้สึกแถมเยอะเลยนะ <laughs> ในนี้ก็มีซอสอีกนะครับทุกคนอะไรไม่รู้เยอะแยะโอ้โหมีนี่ครับผมทุกคนเบอร์เกอร์จิ๋วเบอร์เกอร์ดำแล้วก็มี ขออนุญาตเทใส่ถาดนะครับทุกคนคือมันเยอะไปเยอะเหมือนแบบโกรธกันมาทุกคนให้มาผมมีสเต็กครับทุกคนสเต็กอันนี้เป็นแบบสเต็กนะครับผมทุกคนคือเยอะมากแล้วก็มีอะไรอีกไม่รู้ครับทุกคนในนี้ยังมีเฟรนช์ฟรายครับทุกคนกล่องนี้ก็มีเฟรนช์ฟรายมีกล่องนึงครับอันนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายครับผมทุกคนอ๋ออันนี้ไม่เป็นเฟรนช์ฟรายครับทุกคนอันนี้เป็นแบบมาม่าไข่ดาวนะครับผมทุกคนแล้วบังเอิญก่อนสั่งครับผมทุกคนผมกลัวว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดเรากินนะเนี่ยเราจะเป็นนักกินจุอันดับหนึ่งหรอคือแบบกลัวมันน้อยอะไรเงี้ยผมเลยจัดนี่มาครับทุกคนนี่ครับ อันนี้ไม่ใช่กระบี่กระบองอะไรนะครับนี่คือขนมที่เด็กๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันนะครับมันคือขนมโตเกียวครับทุกคนโตเกียวนี้นะครับผมทุกคนราคา115 บาทครับโอ้โหโตเกียวเลยวะเนี่ยซึ่งเอาจริงนะผมว่าราคาไม่ได้สูงมากนะครับเพราะว่าจริงๆมันก็น่าจะประมาณนี้ไหม115 บาทนะครับโตเกียวผมว่านะชิมก่อน อร่อยอันนี้จะพิเศษหน่อยครับทุกคนอันนี้เป็นโตเกียวไส้กะเพรานะครับอันนี้จะเป็นกะเพราเห็นปะเป็นไส้กะเพรานะครับเพิ่งรู้เหมือนกันว่าสมัยนี้แบบโตเกียวมันมีไส้กะเพราแล้วอาจจะพูดงงๆหน่อยครับทุกคนคือกูท้อเอาง่ายๆเลยครับทุกคนผมท้อ ลืมบอกราคาแล้วกันหมดนี่ครับราคาแค่900กว่าบาทเองครับทุกคนผมรู้สึกว่าคุ้มมากคือแบบมีเยอะมากครับถ้าทางพรุ่งนี้คงไม่ต้องสั่งข้าวกันเลยนะครับน่าจะกินนี่กับพี่อะ สเต็กดีสเต็กไม่แย่นะทุกคน นะครับดีเลยครับ กูต้องเริ่มจากตรงไหนวะท้ออ่ะผมรู้สึกว่าแบบตอนเนี้ยผมเหมือนแบบพายเรืออยู่กลางทะเลครับทุกคนกลางแบบมหาสมุทรอะแล้วก็มองไปรอบๆอะไม่เจอเกาะครับทุกคนเจอแต่ทะเลอะหรือไม่ก็แบบอยู่กลางทะเลทรายทุกคนแล้วก็แบบมองไปที่ไหนก็เจอแต่ทะเลทรายไม่เจออะไร feel นั้นครับทุกคนแต่ไม่กินก็ไม่ได้เพราะกูเสียเงินไปแล้วเงินทุกบาทมีค่าเขาจะหามาได้ชิมน้ำจิ้มครับไม่ต้องรีวิวหรอกน้ำจิ้มอะแต่ผมชอบกินอันนี้อันนี้อร่อยอันนี้น้ำจิ้มชีส มีนี่ด้วยทุกคนหัวหอมทอด เฮ้ยทุกคนครับลดไปเยอะเลยครับทุกคนเห็นไหมลดไปเยอะมากอ่ะมาเริ่มจากนี่ดีกว่าเบอร์เกอร์ยักษ์ โอ้โหดูขนมปังครับทุกคนแล้วก็นี่คือไส้ขนมปังครับทุกคนเป็นทอดนะมีแบบ5 6 7 ชิ้นครับทุกคนมันคืออะไรวะ อร่อยมันเป็นหมูนะไม่หมูก็ไก่ เส้นทางอยู่การเป็นนักกินจุกูบางทีก็ไม่เข้าใจตัวเองนะครับว่าทำเพื่ออะไรทำไมกูต้องอยากเท่อยากเฟี้ยวอันนี้ผมบอกเลยนะครับว่ากินได้10 คนผมบอกเลยถ้า10 คนเอาจริงทุกคนตกละ100นะไม่แย่นะร้านได้กำไรเหรอวะผมอยากรู้ถ้าเยอะขนาดเนี้ย เต้ยใครคิดคอนเทนต์นี้วะ
ไม่รู้ไม่รู้
อาร์ตพี่ต้องใส่ CG แล้ววะอาร์ตพี่ต้อง CG ช่วยแล้ววะ มีคนกินหมดเหรอวะพี่พีทอีแหลกกินหมดปะอยากรู้กินหมดนี่คือโคตรเท่กูกินได้4 วันอะแบบเนี้ยแต่สเต็กดีสเต็กดี ถ้าคนทั่วไปอ่ะอิ่มแล้วนะแต่บังเอิญพี่เป็นยอดมนุษย์ไงน้องๆพี่เลยกินได้ เป็ดมึงไหวไหมเป็ดมึงไหวมึงต้องสู้มึงทำได้มึงคือที่สุดของมนุษย์โลกแล้วมึงยิ่งกว่าดราก้อนบอลมึงยิ่งกว่าซูเปอร์แมนมึงกินไหวเว้ย อ่ะสุดท้ายครับทุกคน อาร์ตเดี๋ยวทำแบบคลิปแบบให้แบบกินเร็วๆเหมือนพี่กินเร็วๆนะแล้วก็ทำแบบของมันหายไปด้วยโอเคป่ะอาร์ต 3 2 1มึงขำเร็วอ่ะ <laughs> มึงสมเพชกูเหรอ
กูกำลังคิดว่ามันจะ ถวายไปยังไง
มันทำได้ไออาร์ตทำได้ไออาร์ตเก่ง
จริงเหรอ
อาร์ตเก่งอาร์ตทำได้โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการกินเจ้าเบอร์เกอร์ยักษ์หมดแล้วครับรวมถึงเฟรนช์ฟรายถึงสเต็กรวมถึงโตเกียวยักษ์ด้วยนะครับผมทุกคนนั่นแหละครับน้องๆก็อย่างที่น้องๆเห็นกันว่าไม่ว่าจะเป็นพิซซ่ายักษ์หรือปูยักษ์หรือเบอร์เกอร์ยักษ์แล้วก็โตเกียวยักษ์รวมถึงอภิมหึมาของเฟรนช์ฟรายก็ไม่สามารถเอาคนอย่างพี่เป็ดลงบอกเลยนะครับว่าในโลกนี้นอกจากทิปแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะเอาผมลงได้สำหรับวันนี้พี่ก็ทำให้น้องเห็นแล้วนะครับว่าพี่เนี่ยโนหนึ่งของจริงถ้าเกิดคนอย่างพี่เป็ดอยากทำอะไรหรือตั้งใจทำอะไรไม่มีอะไรในโลกนี้ที่คนอย่างพี่เป็ดทำไม่ได้สำหรับวันนี้เท่านี้พอแล้วนะครับไม่ว่ามาจะเร็วแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับผมทุกคนเพราะว่าลาไปก่อนครับเดี๋ยวผมขอตัวสั่งอะไรกินก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ไม่อิ่มหิวเดี๋ยวพี่ไปขี้กันพี่ปวดขี้